โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ AiMawin เนาะซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการตามหาไข่ทั้งหมด 15 ฟองในแมป Toilet Tower Defense กันดีกว่าครับ ซึ่งบอกเลยครับว่าวิธีการตามหาไข่ทั้ง 15 ฟองนี่ไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนครับบอกเลยว่าถ้าแค่ทำตามผมก็จะรู้ว่าไข่ใบไหนอยู่ตรงไหนนั่นเองครับ FZ SHOP ครับบริการรับ gift game pass rate สูงถึง rate 8.5 ณ ปัจจุบันนี้ รับเติม Robux รับขายในตัว Discord ขาย ID Blox Fruits ขายทุกอย่างนั่นเองครับ บอกเลยว่าเพจนี้เนี่ยรับประกันความปลอดภัยรวดเร็วทันใจ จากแอดมินกลุ่มและตัวผมเองที่เป็นเจ้าของร้านเนาะก็อย่าลืมมาสนับสนุนร้านของเราด้วยนะครับเนี่ยครับผมนะมีวงล้อคุ้มๆ 4 บาทลุ้นทั้งหม้อลุ้นทั้งตัวละครไททันโคเวอร์แมนมี ID Blox Fruits ให้เลือกสรรมากมายครับ ตอนนี้เรามี 11 ID โหดบอกเลยว่ามีต่างมาเลือกมาสรรจัดกันได้ บอกเลยว่าเพจนี้คุณภาพแน่นอนครับรับประกันความปลอดภัย อย่าลืมไปจัดกันด้วยนะครับ SZ Shop นั่นเองครับ โอเคนะครับ เราจะมาเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนการหาไข่ทั้งหมด 15 ฟองกัน ก่อนอื่นนะครับ มันจะมีรายละเอียดบอกอยู่แล้วนะครับว่าไข่แต่ละฟองเนี่ยหายังไงเนาะ ซึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจครับ ก็แค่ดูคลิปผม ผมก็จะบอกทุกสิ่งทุกอย่างครับ ว่าการที่เราจะหาไข่ทั้ง 15 ฟองนี้หาตรงไหนก่อนอื่นเราเจอใบแรกนะครับ สีขาวใบที่ 1 ครับ อยู่ตรง spawn ที่คุณเกิดนั่นเองครับ ต่อไปครับใบที่ 2 ใบที่ 2 จะอยู่ตรงหลัง VIP Reward นะครับ ก็จะเป็นไข่ฟองแดงๆนะครับ หลบอยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับใบที่ 3 ใบที่ 3 จะอยู่ตรงต้นไม้ครับของตรงที่จะไปสถานที่ของ Camera HQ นะครับ ก็จะอยู่บนต้นไม้ตรงนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับใบที่ 4 ครับ จะอยู่ตรงที่เป็น top นะครับที่มันจะมีอธิบายรายละเอียดของผู้เล่นต่างๆ ซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับที่ผมเก็บไปแล้วเนาะมันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้ายังไม่เก็บมันจะเห็นไข่อยู่ตรงนี้นั่นเองครับ ต่อไปครับใบที่ 5 จะอยู่ตรงแถว Toilet Fortress ครับท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเนาะว่ามันจะมีตรงไหนที่มันจะมีไข่โผล่มาตรงพื้นนั่นเองครับ โอเคสำหรับไข่ทั้ง 5 ฟองตรง spawn เข้าไปแล้ว เราไปดูวิธีการหาไข่อีก 5 ฟองกันดีกว่าครับ อีก 5 ฟองที่เหลือเนี่ยจะหาได้จากตรง Trading Plaza เนาะซึ่ง Trading Plaza ไข่ฟองที่ 6 จะหายังไง ก่อนอื่นให้เราพิมพ์คำว่า man face man ที่เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูครับ นี่ครับ man face man ให้พิมพ์ทั้งหมด 3 ครั้งครับ เราก็จะได้ไข่ฟองที่ 6 มานั่นเองครับเนี่ยครับได้มาเรียบร้อยแล้วเนาะ ต่อไปครับไข่ฟองที่ 7 ฟองที่ 7 เนี่ยก็จะอยู่ตรงแถว Market Place มันจะมีตลาดที่เหมือนขายของ จะมีไข่ไปเป็นคนขายของอยู่ เห็นไหมครับฟองขาวๆเนี่ยครับกดคลิกมันเลยได้เลยครับฮาโรเอครับ ต่อไปครับไข่ฟองที่ 8 เนาะไข่ฟองที่ 8 Golden Egg วิธีการได้มันมานะครับก็คือการที่เราเทรดกับใครก็ได้ให้มันสำเร็จครับใน Trading Plaza เนาะเดี๋ยวขอหาคนเทรดด้วยกันก่อนนะ ซึ่งเราสามารถเอาตัวอะไรเทรดก็ได้นะครับ แนะนำให้เอาตัวกากๆเทรดไปเนาะหรือไม่บางคนอาจจะโชคดีก็ได้ครับ มีคนมาเทรดกับเราเองโดยที่เราไม่ต้องทำอะไร นะครับผมเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ มันก็จริงก็คืออย่าทำตามเอาตัวกากๆไปนะครับอย่างเช่น Camera Woman ก็ได้เนาะโอเคครับ เราก็เทรดให้มันสำเร็จครับ แค่นั้นครับเราก็จะได้ไข่ฟองที่ 8 มานั่นเองครับ ต่อไปนะครับไข่ฟองที่ 9 ไข่ฟองที่ 9 เนี่ยหาได้ยังไงครับหาได้ตรงนี้ครับตรงหลังเห็นตึกสีแดงไหมครับมันจะแอบเนียนๆอยู่หลังตรงขอบๆนะครับเราก็เดินไปดูข้างหลังก็จะเจอ Big Egg ครับเป็นไข่ฟองที่ 9 นั่นเองครับ ต่อไปครับไข่ฟองที่ 10 หาอย่างไรไข่ฟองที่ 10 นะครับจะอยู่หลังตรงล็อบบี้ทางที่เราจะกลับไปล็อบบี้นะครับจะแอบเนียนๆอยู่เป็นฟองสีฟ้าๆตรงนี้ครับ นะครับเห็นนะครับท่านผู้ชมอาจจะเนียนๆเลยเราก็ได้ Gas Egg มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเราจะพาไปหาไข่อีก 5 ฟองกัน ไข่ฟองที่ 11 จะอยู่ในแบบ Desert นะครับไปกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับท่านผู้ชมเราก็ไข่ฟองที่ 11 ก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ของ map Desert นั่นเองครับก็แค่กดคลิกมันเรียบร้อยครับ ต่อไปนะครับเราไปเอาไข่ฟองที่ 12 กันไข่ฟองที่ 2 จะอยู่ใน map Toilet City ครับซึ่งบอกเลยครับจุดที่มันอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็จะอยู่ตรงที่เริ่ม wave ครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยเราก็สามารถคลิกไปได้เลยครับไข่ฟองที่ 12 เนาะ ต่อไปครับไข่ฟองที่ 13 เราก็ต้องเข้าไป map Toilet Portrait ซึ่งก็ Endless Mode เนาะซึ่งแบบอันนี้เราก็ต้องใช้ สายตาสังเกตหน่อยแต่ดูคลิปผมไม่ต้องสังเกตดูคลิปและทำตามครับเราก็ไปตรงที่จุดที่มอนจะเกิดนะเนาะตรงที่มันมีพวกคาเมราเยอะๆครับ เราก็กระโดด parkour ขึ้นไปครับมันจะอยู่บนยอดนะครับยอดภูเขาไฟ ของ map Toilet Fortress ก็ค่อยๆ parkour ขึ้นไปนะครับ น่าเห็นไหมครับพอ wave เกิดจะเห็นไข่อยู่ข้างบนเรียบร้อยแล้วครับก็กระโดดขึ้นไปนะครับเพื่อจะหยิบไข่ขึ้นมา โอเคก็ค่อยๆ parkour เนาะ เนี่ยครับถึงนะครับ เราก็จะได้ไข่ฟองที่ 13 มา Magma Egg นั่นเองครับ ต่อไปครับไข่ฟองที่ 14 ไข่ฟองที่ 14 เนี่ยวิธีการที่มันได้มาก็คือเราต้องฆ่าตัว Toilet นะครับทั้งหมด 10 ตัวด้วยกันในโหมดไหนก็ได้ครับขอแค่มันครบ 10 ตัวเนาะเราก็จะได้มาซึ่งอันนี้ง่ายๆครับแค่เราเล่นธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็เล่นโหมดไหนก็ได้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย ก็แค่ฆ่าไปเรื่อยๆนั่นเองครับ เดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งก็จะครบ 10 ตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับครบเรียบร้อยแล้วครับ War Egg ครบ 10 ตัวแล้ว ต่อไปครับใบสุดท้ายในวิธีการได้มาก็คือครับมันจะสุ่มทุกๆ 10% นะครับของทุก wave ซึ่งอันนี้เราก็ไม่สามารถบอกได้นะครับว่ามันจะออกตอนไหนก็คือแล้วแต่ดวงท่านผู้ชมไปเลยก็คือเล่นครับวิธีการเคล็ดลับก็คือกด skip ไปเรื่อยๆครับ skip ไปจนกว่ามันจะได้ นะครับก็ skip ไปเรื่อยๆ มันน่าจะเป็นวิธีที่ไวที่สุดสำหรับผมเลยนะครับซึ่ง ก็คือถ้าเกิดจะเอาแบบง่ายๆก็คือเล่น Endless Mode นะครับแล้วก็ skip ไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ไข่ฟองสุดท้ายนั้นมาครับ นะครับ เดี๋ยว skip อีกสักรอบหนึ่ง เรียบร้อยครับ เราได้ glitch egg มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็คือวิธีการอย่างที่ผมบอกอะแหละ ก็คือ skip ไปเรื่อยจนกว่ามันจะออกอะเนาะ โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่อยากให้ผมเนี่ยทำอีกก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปหน้านั่นเองครับ คลิปหน้าจะมาบีอะไรนั้น ก็สุดท้ายนี้ ขอฝาก FZ SHOP ไปด้วย อุดหนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ